ส่งงานนะครับร็อกกี้195นะ อันนี้เดินแป๊บเลดยกลำนะครับ เคยมาทำแล้วรอบหนึ่งนะครับ ตีคอหอนบ้างครับ ขึ้นคอขึ้นใหม่ฮะวางข้ออ่อน4 นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นชุดน้ำแปนดอดได้นะฮะ รอบนี้มาต่อช่วงนี้ครับ เนี่ยเป็นชุดน้ำแปนดอดได้นะครับ เดิน4 นิ้ว ออกท้ายยกลำนะครับ จากซ้ายข้ามไปขวานะครับ อันนี้หลบสายไฮดรอลิกนะครับ เนี่ยชุดน้ำแปนดอดได้ยกกันนะครับ พร้อมปลายแฝด3 4 นิ้วงอปลาย หลบไปเนียนๆฮะจากไม่มีช่องใส่นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ